บอกกันได้เหรอให้มันโกยนะ เข้าใจไหมล่ะเฮ้ย ฮอดอดีตผู้ต้องขังของอุดรธานีนะเฮ้ย กูเรียนจบมากูบ่ได้เว้าเล่นเด้อแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง เวลากูเว้าเล่นกูก็เว้าเล่นอยู่เด้อ สลายุทธบุษราคำเอ้ย แล้วทางวุฒิศักดิ์ทวีชัย เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจไหมล่ะเฮ้ย ระวังปากไว้เลยนะลูกบุญเตรียมช่างดี แม่ทางประพจน์ประพัฒน์ กูได้เว้าเล่นนะเฮ้ย เดี๋ยวกูจะแซ่ไปให้มันกวยฟัง กูบ่ได้เว้าเล่นนะ แม้กระทั่งบักสุรพลธนิกุลนะ ปวีจรัตนา กูจบมาแล้วด้วยศักดิ์และสีของกูเด้อ กูยังตัดสินกูเอง240 ปีได้ อย่ามาขวางล่ำกูมากแล้วกูบอกก่อนเด้อ